ไปพยาบาลไปซื้อหยัง
ซื้อกล้วย
ใส่กล้วย
หากล้วยไปตำนี่เด้ ตำกล้วย
เอากล้วยตานี
กล้วยตานีเป็นแบบไหน กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
ถามแม่ค้าจ้ะล่ะ
หิ้ว กล้วยตานี อ๋อ นี่เหรอกล้วยตานี
มันขึ้นหน่อยหน่อยเถอะ
งูนวลสำเร็จแล้วครับ โอ้ อาจารย์เอาตัวไหนคนน่ะ
แล้วแต่พยาบาลแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่ง กล้วยตานีมันวางไหน กล้วยตานี
กล้วยตานีไปหีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเหลือหวีเดียว เอาเว้าเร็วๆ บ้างไหม เว้าเร็วๆ นะ กล้วยตานีไปหีเหี่ยว
ใส่บักเขือคืนน่ะ
กล้วยตานีไปหวี
บักเขือคืนน่ะ
หวีไปหิ้ว
หิ้วหวีมาเหลือหวีเดียว เอาเว้าเร็วๆ
ใส่บ่ เอาบักเขือคืนมาแล้ว
บักเขือคืนบ่มีเลยพ่อใหญ่แดง
แน่
มีแต่บักเขือใหญ่
ใส่ว่ามี
มื้อนี้บ่มี
เอาไปหาตัวเก่ามา
เอาบักเขือยังใส่
เขือคืนมาแล้วมันยังเข้ากัน บ่เข้ากันเลย
เออ พุ่นพุ่นพุ่น
เออ
พยาบาลอยู่ตลาดไหนครับเนี่ย
ตลาดรุ่งชัยครับ
อยู่ไส ตลาดรุ่งชัย จังหวัดไหน
จังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าผมมาจากศรีสะเกษ
แผงผัก กองอีหลีครับ
มาหาซื้อกล้วยครับ กล้วยตานีไปหีเหี่ยว หิ้วไป
ธุรกิจการเกษตร ปลูกเองบ่ครับเนี่ย
เหลือหวีเดียว
เหมาเลยบ่ ถามร่วมเหมาเลยบ่
เหมาทั้งร้านเท่าไหร่ครับ
เหมาร่วมแม่ค้าไหม
เมื่อก่อนที่ได้ เอาพากินไปไหนอะ ซื้อกล้วยพี่น้องมาหาซื้อกล้วย ไปตำกล้วย อาจารย์ อาจารย์ไม่บอกพี่แข่งกันบ่
นี่แล้ว
ปลาแดกนี่แล้ว ของแถมครับ เออ
ได้ฮอดของแถม โอ้โห คือดีนะ
โอ้ พ่อค้าใจดีครับ
คุณนะ โอ้ย บักแตงกองอีหลี
ครับ นี่เด้ นี่ครับ พอยามามันจัดยังครับพ่อน่ะ
ครับ ครับ จัดของขาย
ปลูกเองบ่ครับนี่ ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเอง เจ้าของสวน
ปลูกเอง หัวหน้าบ่ หัวน้ำบ่
บ่ บ่
บักแตง
ปลูกเองขายเอง
ของไปอยู่สวน
อ๋อ หัวหน้าปลูกถิ่มไว้ เพิ่นบ่หัวหน้ามันสิหวานเพิ่นว่า
ขายแล้วเอาเงินไปใส่เอง
แม่นบ่
ขายแล้วเอาเงินไปใส่เอง
ถุงจักบาทครับเนี่ย
ถุงละ 20
เซาบ่ได้
50 เออ เซา เซาก็ได้
โอ้ นึกว่าบ่ขาย
มาเด้อ บ่น้อยปลูกดอกบักแตงมาซื้อเอาอยู่พี้
ขายดีครับ
บ่ต้องปลูกหรอก
เพราะว่าอะไรมันจัดหยังครับเนี่ย โอ้ย
สวัสดีครับแม่ค้า แม่ค้าขายอะไร โอ้
อยู่กับแม่ค้านะ
เป็นตาย้านนะแม่ค้า
โมโหเลย
โอ้ พูดไปเบิ่งแล้วพูดทั้งหมด พูดนะ
อาหารปลาบ่
อาหารปลามาจากบ้านเฮา
บ่ มันจะใส่
โอ้ย ยังนี่ครับ
โอ้ หน่อไม้เพิ่นจีมาพุ่นน่ะ
หน่อไม้เผา
ครับ บ่จี โอ้ย ไม่หมดกรอบเลย
บ่เอาบักส้มเลยแม่ เพิ่นจะกินบักส้มนะ
บักสมอบ่
เออ
แม่ค้า บักสมอขายนะครับ บักสมอ
อันละ 3 ขีด
3 ขีดครับ
มะขามป้อมนำ
ป้อมนำครับ เอาอย่างละ 3 ขีดบ่
เออ
ราคาเดียวกันบ่ครับ เออ เอา
เอาอย่างละ 20
สมอครับ กิน โอ้ น้ำลายแตก
ซิมมึงเลยบ่
ซิมได้บ่ครับแม่ค้า ซิมได้บ่ครับ
ซิมเบิ่งคนละ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเนาะ
ซิมเบิ่ง แม่ค้าใจดีให้ซิมอยู่
แม่ค้ามันนอนหลับอยู่ครับ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพิ่นว่า
แม่ค้ามันใจดีหรอก
บักสมอพี่น้องเคยกินไหม โอ้ กรอบ
เอาอย่างละ3 ขีดหากินยากเลยนั่น
อืม เอาเลยฮะ
เอาร่วมกันเลย
เอาร่วมกันก็ได้ครับ เอาไปกินสมบ่พยาบาล
อืม เรากินน้ำหวานอ่ะ กินน้ำหวานเลยเท่าไหร่ แล้วหายไปหาโอ้ผม เอาดูกินบ้าง
หมักสมหม้ออันนี้ขึ้นบางอย่างนี่
มันกอกบ้านเฮา
พูดนะคนแถมอีกใจดีเพราะมันแถมให้
อันนี้มันกอกบ้านเฮาเนี่ย จะว่าครับ ครับ
เอาไปตำใส่กล้วยป่ะ
ไป ได้แล้วบอจำ เฮ็ดเจ้ากันเลย เอาอาจารย์ที่มึง
อ๋อ
เอาอาจารย์
เอาบอกขามป้อมมาให้ชิม
เอาอาจารย์เอาที่ไหน
เอาสมหม้อครับขอบคุณครับ
มาครับป้อมบ่เป็นยาเลย
แก้ไอครับขอ
เออ
ขอบคุณครับผม
เราต้องไปหาหมอสิ หามาครับป้อม
ไปได้แล้วกลับบ้านเฮาบัดนี้
ได้ยาเลย